สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทองคำกันประจำวันที่ 28 ตุลาคม 2565 โดยการวิเคราะห์นี้จะใช้เทคนิคที่ชื่อว่า Technical Action Analysis คือการใช้สถิติบวกกับสัญญาณตลาด Real Time เพื่อมาเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจ เรามาดูรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily กันนะครับ รอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily นะฮะตามระบบของเราอะนะครับ ตอนนี้ก็เป็นการจบรอบสัญญาณชุดก่อนหน้านี้เท่านั้นทำให้นะฮะรอบสัญญาณนี้นะครับเดินทางมาแล้ว 14 แท่งก็ประมาณ 700-800 จุดนะฮะก็เกือบเกือบพันจุดนะฮะราคาที่ดีที่สุดนะก็อยู่สักประมาณเกือบเกือบ 5,000 จุดนะฮะเมื่อวานนะเราวิเคราะห์บอกว่ามีโอกาสจะขึ้นได้อีกนิดนึง โดยเปอร์เซ็นต์การขึ้นนั้นมันจะมีไม่เยอะแล้ว เพราะว่าเข้าสู่ในโซนที่เรียกว่า over แล้วนะครับผลปรากฏว่าก็ปิดแท่งที่สูงกว่าไปนะครับแต่เป็นแท่ง doji แท่งเล็กๆนะฮะส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้ยังบอกว่าอยากจะขึ้นได้อีกแต่นะครับเปอร์เซ็นต์การขึ้นมันจะมีไม่เยอะจะต้องเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นต้องรอให้จบวันนี้ก่อนหากวันนี้ปิดแท่งเขียวที่สูงกว่าไปก็จะเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นตามระบบของเรานั่นเองนะฮะ ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงนะฮะแต่ตอนนี้ก็กำลังหดตัวกลับหาศูนย์นะครับนั่นก็หมายความว่าเขายังคงอยู่ในโหมดของการพักตัวของฝั่งขาลงอยู่นะครับนะฮะแล้วนะฮะมีการเกิด divergence เล็กๆทิ้งไว้นะครับเราจะสันนิษฐานและก็คาดการณ์ว่านะฮะ wave ต่อไปนะครับมีโอกาสนะครับที่จะทำ lower high นะฮะแต่ทำไมกราฟยังไม่เคลื่อนที่ไปไหนสักทีนะครับก็เพราะว่าตลาดนั้นมีการซื้อขายในระดับที่อ่อนแรงนะครับแรงซื้อนะฮะแรงขายนะครับเหมารวมกันไปเลยนะครับ <coughs> ว่าอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงและมีแนวโน้มว่าจะลดลงเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ Daily ว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นการจบรอบสัญญาณชุดก่อนหน้านี้เท่านั้นนะครับในระยะใกล้นะครับอาจ พักตัวอยู่บริเวณนี้แล้วมีโอกาสจะขยับขึ้นได้อีกหนึ่งชุดแต่อย่างน้อยนะครับนะฮะอย่าลืมนะฮะตรงนี้เขายังคงเป็น dead cross นะครับเขาจะต้องขึ้นมาทดสอบเส้นแนวจิตวิทยาเส้นสีน้ำเงินของเราก่อนถึงจะ เกิดการเคลื่อนที่ตาม pattern นะครับเมื่อในระยะใกล้นะครับบอกว่าขอพักๆอยู่บริเวณนี้ก่อนนะครับก็จะส่งผลไปใน time frame ที่เล็กลงเรามาดูใน time frame ที่ 4 ชั่วโมงนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นนะครับเป็นรอบสัญญาณที่เกิดจาก Action Market นะฮะเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นที่เกิดจาก Action Market นะครับตอนนี้ก็เดินทางมาแล้วนะก็สัก 28 แท่งก็ประมาณ 1,000 กว่าจุดเองนะครับยังไม่ไปไหนไกลนะฮะเมื่อวานนะเราวิเคราะห์ไปตรงนี้บอกว่าเขาขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนนะครับเพื่อจะสร้าง demand zone นะครับแต่ลักษณะการเคลื่อนที่ของ pattern นี้นะครับเขายังคงเป็น pattern ฝั่งขาขึ้นที่ยังไม่แข็งแรงนะครับดังนั้นนะครับโซนคาดการณ์หรือว่าโการเคลื่อนที่ของกราฟจะอยู่ในกรอบแคบๆนะครับเราวิเคราะห์กันมาแล้วตั้งแต่ต้นสัปดาห์นะครับผลปรากฏว่าก็ยังคงเป็นไปตามที่เราวิเคราะห์และคาดการณ์กันไว้ว่าอย่างน้อยจะต้องขึ้นมาทดสอบเส้นแนวจิตวิทยาเส้นสีเหลืองกับเส้นสีแดงของเราก่อนแล้วสร้างนะฮะ demand zone เล็กๆเท่านั้นนะครับนะฮะส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้บอกว่าอยากจะขึ้นได้อีก1ชุดโดยเปอร์เซ็นต์การขึ้นนั้นมันจะมีอยู่ในระดับหนึ่งแต่นะครับลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟนะฮะ ลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟระยะใกล้นะครับยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าสูญญากาศนะครับดังนั้นนะครับลักษณะการเคลื่อนที่ต่างๆนะครับยังคงอยู่ในกรอบที่เป็น sideway นะครับตอนนี้ก็น่าจะเป็น sideway up เล็กๆทิ้งไว้นะครับนะฮะส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นเล็กๆเท่านั้นนะครับก็เป็นแค่เนินนะฮะยังไม่ได้เป็นภูเขาที่แข็งแรงเนาะนะฮะก็เป็นแค่การขยับขึ้นเท่านั้นนะครับทำไมกราฟมี period ที่แคบนะครับลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟอยู่ในกรอบแคบๆก็เพราะว่านะฮะตลาดนั้นยังคงมีการซื้อขายในระดับที่อ่อนแรงนะครับ เช้านี้นะฮะแรงซื้อนะครับอยู่ในโซนที่เรียกว่านะฮะ ก่อตัวแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นแต่ก็ยังไม่แข็งแรงนะครับนะฮะส่วนแรงขายนั้นยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรง เราก็พอจะสรุปใน time frame ที่4 ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะครับในระยะใกล้นะครับตรงนี้อาจจะยังคงอยู่เป็นในกรอบที่เป็น demand zone นะครับก็อยู่สักประมาณ1,000กว่าจุดนะครับจากราคาปัจจุบันนะครับจากราคาปัจจุบันขยับขึ้นสักประมาณ1,000จุดขยับลงสักก็ประมาณ1,000จุดก็เป็นโซนคาดการณ์ของเรานั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูใน time frame ที่1ชั่วโมงบ้างนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนะฮะเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นณชั่วโมงนี้เป็นแท่งที่1นะครับเมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์ตรงนี้บอกว่าเขาขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนอาจจะมีการเบรกในกรอบแคบๆนะครับผลปรากฏว่าก็ยังคงเป็นไปตามที่เราคาดการณ์นะครับเนื่องด้วยนะฮะปัจจัยกระทบค่าเงินที่เป็นฝั่งดอลลาร์นั้นนะครับก็ไม่เสถียรสักเท่าไหร่ทำให้ลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟยังคงอยู่ในกรอบที่เป็น sideway กรอบกว้างนะครับส่วนในวันนี้นะฮะในระยะใกล้นะครับบอกว่าเหมือนไม่อยากจะขึ้นต่อนะครับแต่ยังไม่ confirm ว่าอยากจะลงนะครับก็ยังอยู่ในโซนที่เรียกว่า over อยู่นะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเกาะกับศูนย์อันนี้ชัดเจนเลยนะครับว่าเขาคงอยู่ในกรอบ sideway ที่ออกข้างค่อนข้างจะชัดเจนเลยทีเดียวนะครับทำไมกราฟไม่เคลื่อนที่ไปไหนสักทีเพราะว่าตลาดนั้นยังคงมีการซื้อขายในระดับที่อ่อนแรงนะครับแรงซื้อนะฮะอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวแล้วก็มีแนวโน้มขึ้นมานิดนึงนะฮะตาม action ที่เกิดส่วนแรงขายนั้นนะครับยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ 1 ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นยังคงอยู่ในกรอบที่เป็น sideway นะครับยังไม่สามารถที่จะเดินทางไปไหนได้ก็เนื่องด้วยนะครับปัจจัยกระทบค่าเงินฝั่งดอลลาร์นั้นนะครับยังคงนะฮะเกิดการแข็งค่าและอ่อนค่ายังไม่เสถียรทำให้ ค่าเงินดอลลาร์นั้นอยู่ใน sideway ที่อยู่ในกรอบกว้างๆนะครับก็ส่งผลนะฮะตามสมการปัจจัยกระทบค่าเงินโดยรวมนะครับทำให้ราคาทองคำนั้นก็ยังคงไม่ขยับไปไหนใน week นี้นะครับแต่อย่าลืมนะฮะ week นี้นะครับเป็น week สุดสัปดาห์แล้วนะครับปลายๆแล้วนะครับก็จะยังคง นะฮะทำให้ลักษณะการเคลื่อนที่ต่างๆนะครับก็ยังไม่ไปไหนไกลเพราะว่าเราวิเคราะห์กันมาตั้งแต่ต้นสัปดาห์แล้วนะครับว่ายังคงอยู่ในกรอบที่เป็น sideway กรอบกว้างนะครับผลปรากฏว่าก็ยังไม่ไปไหนไกลนะครับสำหรับการเทรดที่เป็น pattern ก็จะรอนิดนึงนะครับส่วน ท่านที่เทรดนะครับใน time frame ระยะใกล้หรือว่าการเคลื่อนที่ระยะใกล้ของกราฟนะครับก็พอจะเก็บ นะฮะก็พอจะเก็บพอร์ตได้ในระดับหนึ่งนะครับแบบนี้นะฮะใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบนะครับใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะสำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถทักทายกันมาได้นะครับส่วนปัจจัยกระทบค่าเงินในวันนี้นะฮะ ผลการคาดการณ์ที่กระทบค่าเงินดอลลาร์นั้นนะครับทำให้ค่าเงินดอลลาร์นั้นมีโอกาสนะครับที่จะอ่อนค่าลงตามตลาดที่คาดการไว้ดังนั้นลักษณะนะฮะของรอบสัญญาณการเคลื่อนที่ของเราอย่างน้อยก็ต้องมีโอกาสที่จะขึ้นไปทดสอบนะฮะแนว resistance เดิมนะครับก็คืออยู่สักประมาณ 1,000 จุดจากราคาปัจจุบันนะครับส่วนต่ำกว่านั้นนะครับก็อีกสักประมาณ 1,000 กว่าจุดเนาะก็จะกลายเป็น SL zone นะครับแบบนี้นะฮะดังนั้นนะครับลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟที่เป็น demand zone ในวันนี้นะครับค่อนข้างจะเกิดการกรอบค่อนข้างจะแคบนิดนึงนะฮะถ้าไหนมีสัญญาณเทรดในระยะใกล้ก็จับสัญญาณดีๆนะครับแบบนี้นะครับสุดท้ายนะครับอย่าลืมฝากกดแชร์ด้วยนะครับเผื่อจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนักลงทุนสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ